ครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เรามาติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นวันพุธ หลังจากการฉลอง พระคริสต์แสดงองค์นะเป็นโอกาสดีที่เราจะพูดถึงแสงสว่างนะหลังจากที่พระเยซูเจ้าได้เลี้ยงอาหารผู้คนมากแล้ว เขาก็มีประสบการณ์กับพระองค์ และพระองค์ก็บอกให้บรรดาศิษย์เดินทางออกไปจากบรรยากาศนั้น ส่วนพระองค์ก็ไปขึ้นบนภูเขาเพื่อ จะสวดอธิษฐานภาวนา เรื่องนี้สามารถสอนใจเราได้นะครับ ว่าเราการหนทางของการเป็นศิษย์ของพระเยซูนั้น นอกจากเป็นแสงสว่างส่องโลกนั้น เราต้องดูแลผู้คนนะแสดงถึงความเมตตาความห่วงใยต่อผู้คนนั่นเป็นประการแรก ประการที่สองที่พ่ออยากจะบอกเราในวันนี้ก็คือพระเยซูเจ้าอธิษฐานภาวนา หลังจากที่ทำภารกิจต่างๆ แม้มีภารกิจมากมายเยอะแยะ แต่เราต้องไม่ลืมเรื่องการอธิษฐานภาวนา สร้างความสัมพันธ์พิเศษกับองค์พระเป็นเจ้า เพราะว่าพลังของเรานั้นมาจากพระเจ้าผู้เป็นพระบิดา และหลังจากนั้น เราก็สามารถ keep going หรือว่าเดินทางต่อไปได้ บรรดาศิษย์เมื่อเขาเห็นพระเยซูเจ้าเดินตามมา ทีแรกเขาก็ กลัวนะเขาคิดว่าเป็นผี ดังนั้นเราจะเข้าสู่ ตอนที่3ก็คือ เมื่อพระเจ้าเข้ามาสัมผัสเรานั้นเราไม่ต้องกลัว ให้เราอาศัยความวางใจความเชื่อของเรา ที่มีต่อพระองค์ทำแบบนั้นเรื่อยๆนะในกระบวนการคือการเดิน ในการเดินในหนทางขององค์พระผู้เป็นเจ้า การเป็นแสงสว่าง เราต้องพบพระเมตตาความเมตตาในใจของเราสองเราต้องติดกับพระเจ้า และสามเราหวังและวางใจเชื่อมั่นในพระองค์ เราจะไม่กลัวพระองค์หรือหนทางที่พระองค์ได้วางแผนให้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนให้ประสบความสุขความเจริญนะครับ สวัสดีครับ